สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนสมองสุบอลครับ ที่กำลังเขามาเบิงเขามาชมมาติดตาม ครับเนาะครับมื้อนี้เป็นคลิปเปิดโตใหม่บนช่อง YouTube อนันต์ ออนทัวร์ครับเนาะ เอาครับมื้อนี้เจ้าของเพิ่น ก็ว่างวดราคาถูก แบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ ครับพิกัดอยู่หม่องใดฟาร์มใดครับอ่า สิพาพี่น้องเขาไปถามสอบถามเจ้าของเพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจให้อนันต์ ออนทัวร์นำเด้อพี่น้องเด้ออ่าก็ไปพบไปพ้อกับเจ้าของเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับเปิดตัวไหมนะครับเนาะ
ครับผม
ก็แนะนำซื้อให้พี่น้อง หูนะครับ
ครับผม ชื่อโอมครับอยู่บ้านหนองบัวครับ
ตำบลครับ
ตำบล โสกนกเต็นครับอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับผม
ครับ บ้าน บ้านโศกไอ้บ้านบ้านน้องบัวเนาะ
ครับผม
ตำบลโสกนกเต็น
ครับ
อำเภอพล
ครับผม
จังหวัดขอนแก่น
แมนครับผม
นี่ครับต่อจากนี้ไปเด้อครับเด้อคันพี่น้องอยากได้นี่เขามาเบิ่งเอาอยู่นี่เนาะ
ครับ
อันซื้อฟาร์มเขาซื้อว่างใดท่านมีไป
ชื่อฟาร์มชื่อว่ากำไรฟาร์มครับ
อ๋อกำไรฟาร์มเนาะครับอ่าพี่น้องงัวจากกำไรฟาร์มมันนี้มีจะโค้มจากเบอร์ครับ
ครับผม มีอยู่ทั้งเบิดเก้าเบอร์ครับ
เก้าเบอร์
มีทั้งแม่ลูกทั้งแม่ท้องครับ
อืม บัดนี้ช่องทางการติดต่อเฮาดิครับมีช่องทางใดเนี่ย
ช่องทางการติดต่อนะครับ มีเบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง ครับ หรือว่า add ไลน์ตามเบอร์นี้เลยก็ได้ครับ หรือว่า Facebook ชื่อณัฐปกรณ์สาคุณครับ
นี่เป็นสื่อภาษาไทยเนาะ
ครับผม แมนครับ
อ่ะพี่น้องสามารถเข้ามาติดตาม รายละเอียด ทางช่องทางเนาะขันมักอยากได้ครับเบอร์ผมขึ้นไปให้เนาะ
ครับผม
เบิ่งกันตัวแรกเลยครับพี่น้องบาทเนี่ยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งเป็นแม่ลูกครับผม แม่ลูกน่าจะเป็นลูกที่สามนะครับ
อืม
เปิดไว้ที่ราคาสองหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
สองหมื่นหนึ่งพัน
ครับผมเป็นลูกตัวผู้ครับ
เป็นลูกตัวผู้
ครับ ความสูงร้อยสี่สิบบวกนะครับ
นี่ สูงกับอายุร้อยสี่สิบบวกอืมก็ถือว่า
ครับผม
บ่ต่ำได้พี่น้องเบิ่งจากเหลี่ยมจากโตเบิ่งจากสีจากแสงครับเอา เป็นงัวไทยเฮาเกรดกลาง
แม่นครับ
ๆสีแดงดีครับลูกตัวที่สามเป็นลูกผูด้วยพี่น้องเด้อคอขาเล็บครับนี่ถือว่าดี ครับราคานี่ก็ถือว่า ถูกเนาะ น้ำใต้น้ำล่างข้อเน่า หยดอยู่ที่ครับข้อหนังข้อแต่ว่าลึงกระชับเนาะ
ครับผม
เบิ่งเครื่อง เครื่องดำครับ เครื่องดำนมดี ลูกนี่อายุจักเดือนครับเนี่ย
ลูกอยู่ประมาณ สองเดือนครับ
สองเดือนอ่านี่พี่น้อง เบิ่งอยู่อยากได้ครับ โทรมา บัดนี้ทางฟาร์มเฮานี่สมมติว่าพี่น้องซื้องัวไปเฮารับประกันแบบใดนะครับ
รับประกันตาม ตามกติกาสากลนะครับ
มีมีอย่างแน่จักเดือนครับ
มี มดลูกออกครับมดลูกออกขาโทกขาถอนหางดอกครับ
อืม
กระดูกสุดครับ
พวกมีเนาะ
แมนครับตาม
ระยะรับประกัน
ระยะรับประกันสิบห้ามือครับ
สิบห้ามื้ออ่านี่เด้อครับเด้อ
แมน
แต่ว่ารับประกันหมดซุแนวล่ะเนาะ
แมนครับ
ภายในสิบห้ามื้อ
แมนครับ
นี่ครับพี่น้อง คันเกินสิบห้ามื้อไปแล้วก็ ก็มีก็ค่อยโทรมาเว้ากันเอาเนาะ
ครับผม
<laughs> แต่สิบห้ามื้อรับให้เนาะครับเนาะ
ใครโทรมาบอกกันก็ได้ครับ
เออเอาครับแม่ลูกเป็นตาเลี้ยงครับถือว่าให้ลูกดีโตเพิ่นงามเติบ บัดนี้ส่งเดี๋ยวเฮาส่งให้พี่น้องได้จังไดครับ
ส่งนี่ เป็นร้อยกิโลส่งฟรีครับ
อ๋อส่งฟรีร้อยกิโล รับประกันทุกแผลครับสิบห้ามื้อส่งฟรีร้อยกิโลนะครับเด้อ
ครับผม ครับผม
อ่านี่คือตัวที่หนึ่งครับ แล้วเบิ่งตัวที่สองนะพี่น้องเนาะ
เบอร์ที่สองครับเป็นโค้มแม่ลูกคือกันครับเป็น
ชุดที่สองเป็นแม่ลูกลูก
แม่สีสอนะครับ
ลูกแม่ลูกผู้ครับ
เป็นลูกแม่ครับ
ลูกได้จักเดือนแล้วน้อยเนาะ
ลูกแม่ครับลูกได้ประมาณเดือนน้อยๆนี่แหละครับ
อืมลูกน้อยเนาะ
ครับผม ปีนี้เปิดไปสองหมื่นสี่พันครับ
แม่เพิ่น ราคาสองหมื่นสี่พัน
ครับเป็นแม่โค้งใหญ่ๆครับ
เบอร์สอง ลูกตัวใดเพิ่นล่ะครับเนี่ย
ลูกตัวนี่เป็นลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สอง อืม สูงเท่าไหร่ก็
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับ
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบเนาะครับเนาะ
แมนครับ
เครื่องเข้าครับอืมเครื่องอมๆได้พี่น้องเด้อ
ครับเครื่องกลมๆครับ
นุ่มแหลมดี
นมดีครับ
นุ่มแหลมดี คอขาเล็บก็ถือว่าใส่ได้แล้วพี่น้อง เป็นงัวไทยเขาอีกตัวหนึ่งเนาะไทยกลางๆเพิ่นก็หนังหนาเติบอยู่ดอก
แมนครับ
งัวหนาแรงนี่ถือว่าซ้ำนี่ถือว่าบ่จอยเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้งาก็สิเริ่มลงแน่เนาะ
แมนครับยากำลังปรุงครับ
หนา ขึ้นแน่ละนี่ครับเนี่ยเอาราคานี่เด้อครับเด้อ มากับโทรมาต่อเอาเนาะต่อได้อยู่เด้เนาะ
ครับต่อได้ครับต่อได้
อ่า
ต่อได้คุยกันได้ครับ
อืมเบอร์ที่สามครับ
เบอร์ที่สามเป็นแม่สาวน้อยครับ อายุประมาณ สิบเอ็ด สิบสองเดือนครับ
อืม
เบอร์สามนี่เปิดไปสามหมื่นสองพันครับ
ราคาห้องไว้
ครับ
สามหมื่นสองพันพี่น้อง
ครับเยี่ยมตัวดีๆครับ
งามเด้พี่น้องลูกพ่อได้ครับเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นลูก พ่อน่าจะเป็น
มีใบบ่
ใบนี้ ใบมีอยู่ครับ
<laughs> แต่แต่ว่าเขาลืม
แม่นครับลืมไปออกมา
<laughs> โอ้ สูงได้หลายเลยครับตัวนี้สูง
สูงนี่ประมาณร้อยสามสิบได้ครับ
โอ้สีงามครับพี่น้องตัวนี้
แม่นครับนั่งน้าดีครับ
สีนี่โอ้การยืนนี่เนาะ smooth ดีเนาะ
ครับรายละเอียดค่อยทักเบ้ากันก็ได้ครับ
บานนี้หัวนี่แต่งบ่ครับแต่งไว้บ่หัว
หัวหัวแตงครับหัวครับ
เอาหัวแต่งแต่หน่อยเนาะ
ครับแมนครับ
มีตำหนิอยู่หู
ครับหู
หูสอยเนาะอยู่เนาะ
หูใส่น้อยนึงครับบ่น้อยหรอครับ <laughs> แมนครับผม
นี่ นี่เห็นเห็นอยู่แล้วพี่น้องเนาะ ประเภทเลี้ยงหนังนี่หนาครับตัวนี้หนาเรายืนดีขาใหญ่ดีครับ ขาหลังนี่ตรงดีบันท้ายยกครับโอ้บันท้ายเปิดตูนนู่นเด้อครับเด้อ นี่ ราคานี่ครับโอ้ ผู้ใดหาไปเป็นแม่พันธุ์นะครับเด้อตัวนี้เหมาะแม่พันธุ์แม่บอกแม่ของแม่ละครับสืบเปียวนอเนี่ยมันครับงามงามอีกเบอร์ที่สามเนาะ
ครับผม
ต่อมาเบอร์ที่สี่ครับ
เบอร์ที่สี่เป็นโค้มแม่ลูกแม่ครับผมลูก
เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่
ครับลูกเก่งๆครับตัวนี้ครับ เบอร์นี้เบอร์ที่สี่เปิดไปสามหมื่นเก้าพันครับ
ราคาครับสามหมื่น
เก้าพันครับ
เก้าพันบาท
แมนครับ
ต่อรองในสุดตัวด้วยพี่น้องเด้อ
แมนครับต่อรองไหนลูกเก่งครับตัวนี้ครับ
รายละเอียดนี่คือกันเมื่อสุดตัวด้วยครับเด้อ
ตัวนี้ลูกเก่งครับ
ไล่ลูกมาเบิ่งครับ ออกมาบ่โอ้ออกมาแล้วออกมาแล้ว อ้าวลูกออกมาแล้วครับโอ้ลูกหนาแดงตัวนี้ ไม่ลูกพ่อไหนครับนี่
ตัวนี้ง้อลูกแรกนะครับ
เป็นงวดลูกแรก ลูก
บ่มีใบไหมครับ
บ่มีใบโอ้น้องพี่น้อง
แมนครับ แต่ว่าให้ลูกเก่งครับ
ใบมีบ่มีก็สร้างถอเบิ่งเอาตามเนื้อตามหนังหลดเนาะเบิ่งน้ำล่างครับแม่ย้อนโอนโตนเลยครับ บันท้ายลูกนี่เปิดดีดีครับพุ่นนะเปิดตูนนุ่นดี สีงามครับแม่นี่เก็บสีมาดีข้อนี่ นั่นหนาเลย โอ้คุณตัวนี้ไหม
ครับครับ
เบิ่งหนอกครับไม่หนอกตั้งโจโก้เลย โอ้เขาทาแม่นี่ให้ลูกดีเนาะ เอาครับพี่น้องหางวดไปเลี้ยงกับคันให้แม่ได้ให้ลูกงามสิก็เป็นตาเด้อเนาะนี่ อืมอืมเป็นตาครับแดงแม่ก็แดงดีด้วยครับแม่นี่
ครับผม
แดงถึงแม่แดงถึงนม นมบ่มีติ่งดอกพี่น้อง
นมมอติงครับ
เล็บนี่ก็ถือว่าโอเคครับเล็บนี่
นี่นี่กับประกันให้กันเบิดแล้วครับ
เล็บดีอ้าว ตัวต่อมาครับบาทเนี่ยโอ้ชุดนี้งาม เบอร์ที่
เบอร์ที่หาครับ
ห้า
ครับเบอร์ที่หาเป็นแม่ม้านครับ
เป็นงัวม่าน
ครับ
ท้องกับพ่อใดครับ
ตัวนี้ท้องพ่อพริกแดงครับ
เอช เค ห้าแปดหนึ่ง
ครับผมเป็นพริกแดงท้องได้ สี่เดือนห้าเดือนครับ
ท้องสี่เดือน เป็นงัวท้องใดครับ
หัวทองที่สองครับ
เป็นงัวลูกที่สองท้องที่สองเนาะรับประกันท้องให้
แมนครับ รับประกันท้องให้ครับ
นี่พี่น้อง
รับประกันท้องรับประกันตำหนิ
ตัวนี้โพนดีเด้นี่โพนดี โพนลึกท้องสร้างอ่างดี แต่ห้อยหางขาด
ตัวนี้ ครับ
ห้อยหางเป็นหยังครับเนี่ย
ค้างนี่นาถือรวดน้ำครับ
โอ้ นมดีมันมีติ่งเนาะ
ครับผม
ราคาเปิดร้านเลยครับ
ราคาเปิดไปสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
นานาครับราคานี่ ตัวนาดีสองหมื่นแปดพันห้าร้อย
เก้าพันห้าร้อย
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยอ้าวนี่ครับทองใหญ่ๆหนาๆราคาสำนีพี่น้องความสูงวัดได้หลายปานใด
ครับผม ครับราคา ความสูงของไว้ ทอดไว้สี่สิบร้อยสี่สิบห้าครับ
อยู่วางนี่เนาะ
แมนครับ
โอ้ตัวนี้หนังข้อหลายเด้เนาะ หน้าขาดำเลยครับ หน้าขาดำขอบตาขอบหูกระดำ หนังหนาโพ้นดี ท้องสร้างอ่างดีกินหญ้าเก่งลูกงามครับพวกมักหัวนุ่นๆตุ้นๆสวยๆครับนี่ เขาทาได้ไหมนี่เนาะ
ครับผม
เอาได้ไปรุ่นกันแค่เพศแล้วครับบาทเนี่ย
ท้องลงแล้วครับ
อ่า ได้กินน้องรุ่นเพศเนาะโอ้เอาพี่น้องเบิ่งอยู่ เห็นเราอยากได้เด้อครับเด้อถักมานะครับเนาะตัวมาต่อเอาเนาะ
ครับผม
ต่อไปครับติดติดกันมาเลยเนาะ
เบอร์ที่หกครับ ตัวนี้เป็น หัวลูกที่สองครับ
เบอร์ที่หก
ครับ
เป็นง้อทองครับ
หัวทองครับ หัวทองนี่ทองกับพอช็อกโกแลตครับ
ตัวนี้ ทองกับช็อกโกแลต
ครับผม
อายุทองจักเดือนครับ
อายุทองสี่เดือนครับ
อายุทองสี่เดือนความสูงสูงหลายไปเลยนี่
ร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับ
ความสูงมีร้อยสี่สิบห้าบวกลบลูกตัวที่สองในทองเนาะ
แมนครับ
ราคาเปิดไปเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยกันครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยตัวนี้ถือว่าได้สดหลายเลยนี่เนาะ
ครับผม ครับได้สดดีครับตัวนี้ครับ
ลูกสองนี่บ้านเถ่าบ้านแก่ที่พี่น้องลูกสองนี่
ว่าเขาเนื้อเขาหนังจับหนอกดีครับ
เลี้ยงกันด้นๆเลี้ยงกันยาวๆครับเนื้อดีหนังดีไม่นี่ได้สดพร้อมคอเล็บคา เอาเขาทาน้ำใต้น้ำล่างซองเบิ้งครับบือเรื่องนมบ่มีติงเนาะ
ครับผม
นี่บั้นท้าย กล้ามเนื้อออกมาหลายครับเป็นงัวมักเนื้อมักหยังหลายนี่ กล้ามเนื้อหลายดี ขาหลังก็ตรงดีเลยเนาะ เอาเบิ้งด้านนี้น้ำเนาะพี่น้องเนาะโอ้เครื่องดำครับ
ครับผม
เครื่องดำล่ามพอดีพอดี ลูกที่สองนี่ก็ถือว่าสดคักได้พี่น้อง ราคาก็ถือว่าพ่อ พ่อสื่อจันวาเลยครับต่อได้แล้วก็ส่งฟรีอีกร้อยโล
ครับผม
นี่ครับนี่อ๋อ มือนี้มีแต่โอ้ราคางามๆเลยเนาะ ยืนงามครับตัวนี้ยืนงามเอาทางนี้บ่ย้อนแสงครับเบิ้งทางนี้ นี่ครับเป็นงวดยืนงามเติบแข้งขาดี พูดอ่ะโอ้เขาทาผู้ที่เอาไปเลี้ยงกะ เป็นตาจูงไปเลี้ยงอยู่ดอกมันงามเนาะ
ครับผม
ได้ไปบ่ายคนครับอ่าตัวต่อไปนะครับเนาะ
ตัวต่อไปเบอร์เจ็ดครับ เบอร์เจ็ดนี่ก็เป็นครับเป็นงัวแม่ม้านคือกันครับ
เบอร์ที่เจ็ด เป็นงัวแม่ม่านแม่นี่สีนี่แดงส่ำๆแดงจึงคืงนี่ได้พี่น้องตัวนี้
ตัวนี้ทองครับทองสี่เดือนครับทองครับพอซูเปอร์แมนครับ
ท้องสี่เดือนกับซุปเปอร์แมน
ครับผม
ซุปเปอร์แมนเป็นลูกชายของซุปเปอร์เอ็กครับซุ่มนี่ แข้งขาใหญ่สีแดงครับซุ่มซุปเปอร์แมนนี่งัวโครงสร้างใหญ่เนาะ ท้องใดก็ท้องแรกคือท้องใดก็เป็นงัวท้องแรกเนาะ
ทองแรกครับงัวตัวนี้ ครับผม
โอ้พี่น้องแห้งได้สดคักเด้อตัวนี้ ได้สีได้สดแล้วครับพี่น้องบัดนี้ได้เหลี่ยมครับได้โบดได้ดำพร้อมครับพี่น้องได้เบิ่ง โอ้ซุปเปอร์แมนไปรุ่นเอาเด้อพี่น้องนี่จักเดือนก็ครับ
สี่เดือนครับ
สี่เดือน
แมนครับผม
เครื่องดำตัวนี้เนาะ
เครื่องดำดีครับ
โอ้ตัวนี้สีแดงงามตัวนี้สีแดงงามครับ
ตัวนี้สดดีครับ
ไฟหางก็สวยเล็บคอก็ถือว่าตรงดีที่คอเนาะ
แมนครับผม
เบิ่งซองเบิ่งนมจากบาท โอ้นมหน่อยๆครับนมหน่อยๆสาวแรกเด้อครับสาวทองแรกเด้อ
นม ครับ
มือลึงชัดเจนครับเงาอาดลาด หลุ่นกลางๆครับบ่ใหญ่บ่น้อยครับน่วมมือนี่ เหมาะมือพอดีตีนพอดีมือครับนี่ ครับผู้เงินบ่หลายปานใดเนาะ
ครับผม
อยากได้ง่วงงามๆนี่แม่นี่เลย
ครับ ราคา
เท่าไหร่ก็ครับราคา
บ่หลาย สองหมื่นเจ็ดพันครับ
สองหมื่นเจ็ดพันนี่พี่น้องเป็นตาบอสีแดงจริงคืง
ครับผม
โอ้ เอาใจ
เอาใจพี่น้อง
ผู้เงินบ่หลายเนาะ
ครับผม
ผู้เงินบ่หลายทุนบ่หลายครับ
แมนครับ
ได้งัวงามๆไปเลี้ยงนี่ครับพี่น้องนี่
ครับ
ไปลุ้นเพียดๆนะครับเด้อเอาลูกซูเปอร์แมนนี่ก็ว่าให้มันคักเติบไปแล้วเนาะ
ครับผมนี่ก็รับประกันท้องรับประกันตำหนิทุกอย่างแหละครับ
อืม รับประกันนี่ตามที่เขาบอกไว้เนาะ
แมนครับ
ทุกโตนะครับ มาตรฐานเดียวกันหมดรับประกันคือกันหมด
แมนครับ แมนครับผม
ต่อรองได้ส่งฟรีร้อยโล
ครับผม
โตต่อมานี่ไล่ลุกขึ้นเลยครับบาทเนี่ย
เอ้ย
โอ้เพิ่นยืนโดนบ่ <laughs> โอ้ตัวนี้ ปันกวงเลย <laughs> บันไทยป้าบันไทยเปิดดีตัวนี้เนาะ เป็นงัวทองงัวจังไดครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นงัวทองกันครับ
อืมท้องสาวบ่
แมนครับทองสาวด้วยครับตัวนี้ก็ทองใบกันด้วยครับ
นี่ครับเบิง เบิงจากลักษณะท่าทางนี่ เป็นงัวทองแรกแล้วครับเนี่ย ขอบตาดำขอบหูดำด้วยครับหน้าขาดำ เหลี่ยมดี smooth ดีตัวนี้ เป็นงัวบันเทาว่าเอิ้นงัวดุกหมูครับงัวหนังหลายเนื้อหลายครับ คอขานี่ดำ โอ้งามงามตัวนี้เนาะ
ครับผม
ความสูงหลายมันเลยครับตัวนี้
ความสูงตัวนี้ร้อยสี่สิบบวกครับ
อืมมีร้อยสี่สิบบวกนิดๆเนาะ
ครับนิดๆครับ
บ่หลายเด้อครับเด้อ
บวกลบบ่หลายครับ
แต่ว่ามันก็สิใหญ่สิโตสิสูงขึ้นอีกอยู่ดอกส่วนฮอดลูกที่สามเนาะ
แมนครับ แมนครับผม
อันนี้เพิ่นพึ่งสิ
ตัวนี้ทองกับพอ
ท้อง
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
โอ้ ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่งเลยครับเด้อท้องพอเก่งๆเลยล่ะ ขึ้นชื่อว่า เค เอฟ สามหนึ่งนี่ การันตีได้พี่น้อง
ครับผม
บ่ต้องห่วงครับนี่โอ้เครื่องดำค้นหางไงเด้อครับตัวนี้ ค้นหางไงเอาเหลี่ยมนี้นะครับเบิ่งเหลี่ยมนี้นำเหลี่ยมนี้ก็สิย้อนแสงเนาะพี่น้องเนาะเอา บ่มีตำหนิหรอกครับเบิ่งไห้อยู่นี่ครับพี่น้อง รับประกันการันตีให้เลยนะครับเด้อตัวนี้งามบ่มีตำหนิครับ ราคาเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นเจ็ดพันนี่กันครับ
สองหมื่นเจ็ดพันสวยๆนี่โอ้ยพี่น้อง ซื้อไป ไทยบ้านก็ดีใจน้ำแล้วนี่งามๆนี่เนาะ
ครับ
มันบ่แพงหรอกครับต่อได้อีกไหม
ต่อได้ครับ
ต่อได้ส่งฟรีอีกร้อยโล
ต่อได้ว่าราคากันได้ครับ
เอ้ยเขาทาตัวนี้เนาะ ติดเครื่องเต็มด้วยครับเด้อเครื่องเต็มว่าสิขอบหูขอบตาหน้าขาไม่เต็มเลยครับ น้ำเต็มน้ำลังก็ยาวมาตะข้อพุ่นละเบิ่งนิสัยนี่มันเข้าใกล้ได้สุดโตอยู่ตัวนี้เนาะ
ครับนิสัยดีครับเชื่องครับ
ขนาดไทยแขกมานี่บ่ตื่นบ่ท่วงครับถือว่า ดีถือว่าดีเนาะ
ครับผม
อ่าบันท้ายโอ้ เปิดดีเปิดดีครับบันท้าย ตัวต่อมาครับบานนี่
ตัวต่อมาเป็นแม่ลูกแม่ครับตัวนี้คือลูกเก่งๆคือกันครับ
อ่ะเป็นชุดแม่ลูกอีกชุดหนึ่งครับ
ครับผม
ที่
ไป
<coughs> อยากนำเสนอให้พี่น้อง อยากให้พี่น้องได้ไปเลี้ยงครับชุดจังสี่ทางฟาร์มเฮาก็คัดมาดีเติบอยู่ดอกเนาะ
ครับผม แมนครับขัดจะ
บ่ว่าสิเป็นแม่บ่ว่าสิเป็นลูกชุดนี้นี่
เบอร์เก้าครับ
เบอร์ที่เก้าเนาะ
ครับผม
เบอร์ที่เก้าแม่ลูกลูกแม่ครับแม่นี่สูงหลายปานใดครับนี่
สูงร้อยสี่สิบบวกครับ
แม่สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบบวกบวกเด้อครับเด้อ
ครับบวกบวกเลยครับ
หน้าตาก็ถือว่าได้สดๆลูกตัวใดเพิ่นเนาะนี่เนาะ
เป็นลูกตัวที่สองครับ
อืมลูกตัวที่สองโอ้คันบ่บอกนี่ว่ามันตัวแรกพุ่นเด้นี่
ครับผม
คันบ่บอกว่าตัวที่สอง มันเบื้องหนังมันกับเขาไหมครับเขาบ่มีกัน ลูกตัวที่สองโอ้บ้านท้ายลูกเปิดตูนู่นดีตัวนี้แม่ ลูกพ่อใดครับ
ลูกบ่บ่มีใบกันครับ
ตัวนี้บ่มีใบให้เนาะบ้านนี้ อายุหลายปานใดตัวนี้
อายุประมาณ สองถึงสามเดือนนี่นะครับ
สองถึงสามเดือน
ครับผม
แม่ก็บ่ได้ขึ้นบรรทับเนาะ
ครับผมแม่น่าจะเริ่มจะเป็นสัตว์แล้วล่ะครับ
อืมสองสามเดือนเพิ่นก็สิเริ่มแล้วเนาะ
แม่นครับผม
สี่เดือนนี่ก็คันทับ ก็ลูกพอดีห่างพอดีเด้อครับคันทับสี่เดือน
ครับ ครับผม
แต่คันเดือนหนึ่งทับนี่ลูกที่เดือนหนึ่งสองเดือนนี่นมดีครับแม่นี่นมดี
ครับผม
เด็ดๆก็คือลูกงามเนาะโอ้หลังลูกแตกคนต้นนี่แม่
ครับผม หลังแตกครับ
ลูกหลังเปียเอเลียดเด้อพี่น้อง หันบ่มีพอให้เนาะ
ครับผม
เอาคันแม่นลูกไทยบ้านนี่ลูกซ้ำนี่เนาะครับ ถือว่าให้ลูกเก่งเด้ แม่เนี่ยน้ำนมหวานเด้นี่เนาะ
ครับผม
น้ำนมเพิ่นดีน้ำนมหวานนี่ครับนี่
อันนี้ลูกก็ยังหีดนมแน่ครับเลย
พูดอ่ะ
ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อย
คือว่างัวแม่ลูกอ่อนหน้าแรงนี่ซ้ำนี่บ่จ่อยเด้
อ๋อครับ
บ่จ่อยเด้พี่น้องคันคันเป็นงัวแม่ลูกอ่อนนี่ซ้ำนี่เด้นี่ เพราะมันเป็นหน้าแรงนะ โอ้นี่เด้อพี่น้องลูกแข้งขาดีเด้อครับเด้อ น้ำล้างลูกสาวเพิ่นพุ่นน่ะย้อนโอนโตนเลย เบอร์ที่เก้ามันบ่
ครับเบอร์ที่เก่าครับ
ราคาอีกทีนึงครับ
เปิดไว้สามหมื่นห้าพันบาทครับ
นี่ราคานี่งามอีหลีครับ <laughs> ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้ครับ
ครับมื้อนี้ฟาร์มอิหยังก่อนครับผมลืม
กำไรฟาร์มครับ
<laughs> กำไรฟาร์มครับฟังแต่ซื้อรถ <laughs> พี่น้องได้จากกำไรฟาร์มไปนี่ รับรองว่ามีกำไรสุดโตครับเนี่ยนี่ครับนี่โอ้มีแต่งามๆเลยพี่น้องนี่ราคานี่เป็นตา เป็นตาอยากได้กันถอนราคา บ่ถือบ่แพงในในปัจจุบันที่งัวลงอยู่นี่เนาะ บ่ถือแล้วก็บ่แพงครับพอดีพอดีต่อรองได้อีกเพื่อเผลอเข้าไปทางถือหลายกว่าครับเพราะว่างัวเพิ่นโตดี เกรดงัวนี่ กลางๆนะครับเด้อเกรดงัวเป็นเกรดงัวกลางๆบ่ได้ใหญ่บ่ได้น้อยครับ พอดีตีนพอดีมือพอดีกับเงินพี่น้องครับ อ่านี่ครับมีนี่มีเก้าเบอร์ซะนี่บ่ครับ
แมนครับผม
นี่ครับเก้าเบอร์งามๆสวยๆด้วยครับเด้อแม่มีแม่ลูกอยู่สามชุดเนาะ
ครับผม
แล้วก็แม่ม่านเอาตามพี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ เบิ่งแล้วเห็นแล้วอยากได้ครับอยากมาเบิ่งโตจริง อยากมาจับมาบ่ายมาลูบมาค้ำกับมาได้บ้านหนองบัว
อำเภอสงนกเต็นครับ
อ่าตำบลโสงนกเต็น
เอ่อตำบลสงนกเต็นอำเภอพ้นครับ
อำเภอพ้นจังหวัดขอนแก่นนะครับเด้อนี่โอ้เขาทาครับแม่นี่เด็ดๆเด้อครับเด้อนี่ โอ้สมัยตะกี้เนาะหกเจ็ดหมื่นเนาะ
ครับผม
แม่ยังสี่แม่
แมนครับหนังหนาๆย่นๆครับ
พอเพิ่นต้องมีแท้ผมว่า
มีครับมี
<laughs> แต่บ่ได้มา
ครับเดี๋ยวมันมีรายละเอียดมันอยู่ครับตัวนี้ครับ
อ๋อมีรายละเอียดอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้ใบมานำ
แมนครับ
ก็เลยคิดบ่ออก งัวทุกตัวรับประกันให้หมดเด้อพี่น้องเด้ออ่ะครับสุดท้ายท้ายสุดครับ คอกไม้ฟาร์มไม้เฮาเปิดโตไม้บนช่อง YouTube อันนั้นนั่นทั่วครับมีหยังฝากพี่บอกบอกน้องเลยครับ
ก็ฝากติดตามฟาร์มน้อยๆนะเด้อครับ ฟาร์มน้อยๆบ้านๆสิพยายามคัดว่ามาตรฐานล่ะครับให้พี่น้องเบิ่งครับผม
อืม
ซอยเป็นกำลังใจให้ฟาร์มน้อยๆกำไรฟาร์มหน่อยเด้อครับ
ครับ อ่ะพี่น้องก็ลองลองติดตามเบิ่งด้วยครับอีกหนึ่งฟาร์มอีกทางเลือกของพี่น้องบ้านเฮานะครับเนาะครับมื้อนี้มีกันอยู่ซ้ำนี้นะครับเนาะพอกันชิมหน้าชิมไม้นะครับผมมันนันทั่ว แล้วก็ฟาร์ม
กำไรฟาร์มครับ
สวัสดีครับ
ครับ